สวัสดีครับ ก็ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ นะอันนี้ก็ มาอัปเดตนะ นี่ก็เพิ่ง ตั้งตู้เสร็จเนาะก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับนะ นี่มันก็อีกหลายวันอยู่ นี่ก็ ตู้ลำโพงก็เสร็จแล้วนะประมาณนี้นะครับเหลือแต่ power amp เครื่องปรุง นะนี่ก็ตู้เบสนะตู้เบสสิบห้า สามใบ นะ นี่ตู้เบสสิบสองก็สามใบอันนี้คู่หนึ่งอันนี้ดอกหนึ่ง แต่ทางซ้ายสุด แล้วก็ทางขวาสุดเนี่ยจะเป็น mid low นะครับ นะใช้ power สี่แท่นนะ ในการ ขับนะครับ นี่ก็จะเป็นเสียงกลางนะเสียงกลาง สิบห้ามันมีแหลมอยู่แล้วเนาะสิบสองนี่ แหลมตัวนี้มันมันไม่ค่อยดังนะผมก็เลยเอา นี่จรวด ตัวหกนิ้วนะมาแทนนะครับ ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้แหละนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะ เอา power amp มาตั้งแล้วก็ทดสอบนะ แล้วก็จะถ่ายคลิปให้ชมนะครับ นะ ข้างหลังก็ ไม่มีอะไรนะครับมีแต่แมวนะ มีแต่แมวจอมป่วน นะ ประมาณนี้นะครับ อิฐบล็อกเนี่ยผมขนมาเกินนะผมจำไม่ได้ว่า ปีที่แล้วอ่ะผมวางไว้ยังไงผมลืม ก็เลยขนมาแม่งหมดเลยนะเอามาวาง <laughs> เอามาวางใหม่ แล้วก็ ไล่ระดับตู้หาเอา สุดท้ายก็เหลือเนี่ยเหลือ บางส่วนที่ตู้ไม่ได้ทับเดี๋ยวก็จะเอาไปเก็บคืน นะ ก็ power amp นะ power amp น่าจะตั้งตรงนี้แหละ เอฟ ซี นะน่าจะตั้งตรงนี้นะครับ นะ ตั้งตรงนี้แล้วก็ถ่ายคลิปให้ชมนะ หรือไม่แน่อาจจะเลื่อนไปใกล้ๆตู้เนาะ เพราะว่าปีนี้ยอดไอ้นี่ต้นขนุนมันโต นะกิ่งมันยื่นออกมานะครับ นะ เอฟ ซี จะหันขอไป เอฟ ซี เห็นว่าผมอะตั้งตู้เอียงนะ นี่มันจะเอียง นี่ นะ ปกติเนี่ยถ้าแนวตรงอ่ะมันอยู่อย่างนี้เนี่ยเออ นี่แนวตรงนะครับอันนี้คือ ผมตั้งตู้เอียงนะ เพื่อที่จะให้เสียง เพื่อที่จะให้เสียง มัน นะ มันทิ่มมันทางนี้นะมันทิ่มมันทางนี้ นะไม่ ไม่อยากให้มันตรงเนาะพยายามหันหนีบ้านคนนะครับ นะเราก็จะได้ เปิดได้ตามใจนะ ปีก่อนๆผมจะตั้งตรงตั้งตรงดิ่งไง มีปีที่แล้วมั้งเอียงนิดหน่อยเอียงมาฝั่งนี้แหละ เอียงเอียงนิดเดียว แต่ถ้าไม่ ไม่มานั่งดูไม่มาจับระดับดูก็ไม่รู้หรอกว่ามันเอียงนะ แต่ปีนี้ผมตั้งใจให้มันเอียงตอนแรกอ่ะมันเอียงไปเยอะกว่านี้นะผมผมผม อ่า ปัดมานิดนึง นะปัดมานิดนึง เนี่ย ผมปัดให้มาทางนี้นิดนึง ตอนแรกมันเอียงเยอะเลยเพราะผม ตอนแรกผมตั้งอิฐบล็อกไปสองสามก้อนก็เออมันเอียงเยอะเอียงน้อยเราก็ไม่รู้เนาะ ก็เลย พอตั้งหลายๆ หลายๆก้อนเนี่ยแล้วเป็นแถวขึ้นมาก็รู้ว่ามันเอียงเยอะ ก็เลยดัดไปประมาณ สองถึงสาม ครั้งมั้งให้มันได้ระดับนี้แหละนะ มันจะได้ไม่ ไม่ไปบ้านเขานะครับ ไม่ไปบ้านเขาเนาะก็ เราก็จะเปิดได้เต็มที่นะเวลา ถ่ายโค้งถ่ายคลิปนะ ก็ ปีนี้ผมคง ไม่รู้เลยน่าจะไม่ได้เข้าดาวที่บ้านหรอกน่าจะไปบ้านเพื่อนแต่ว่า อันนี้ก็คือยกมาเปิดเนาะรวมกันนะเซตเซตเซตของมันนะครับ นะปีนึงก็จะเปิดครั้งหนึ่ง แต่ถ้าว่ายกมาตั้งเป็นเซตอย่างเงี้ยผมไม่ได้ต่อในบ้านนะเพราะว่า โอ้ถ้าอย่างงี้เปิดในบ้านนะ ผมได้ยินเสียงหลังคาเสียงฝ้าสะเทือนนะ ในบ้านก็จะใช้ ใช้แค่เท่าไหร่วะ ล่าสุดนี่ใช้แค่สิบห้านี่สิบห้าใบนี้นี่คู่หนึ่ง แล้วก็สิบสองก็จะเป็นนี่นี่ แล้วก็นี่ ไอ้ตู้นี้จะเป็นของโคจุนใช่ไหมผมจะไม่ใช้เก็บไว้นะครับ เสียงกลางก็แทบไม่ได้เปิดเสียงกลางในบ้านมันใช้ อ่าหกนิ้วหกคูณเก้าก็ได้แล้วนะที่เคยถ่ายถ่ายคลิปให้ชมเนาะ แต่นี่มันกลางแจ้งไงเราต้องใช้แบบนี้นะครับ อ่า ถ้า นะเดี๋ยวจะมาพูด นะดอกใช้ยังไงแบบไหนเนาะก็ สิบห้านะข้างหนึ่งสิบสองข้างหนึ่งแต่ว่าซ้ายสุด ขวาสุดจะเป็น mid low นะใช้ power ตัวหนึ่งแยก เสียงกลางใช้ power ตัวหนึ่งแยก แหลมก็เหมือนกันนะใช้สี่แท่น นะ เบสนี่จะเป็นอะไรนะกูบรินะ อบอ้อมกูบริโครงหล่อหกร้อยวัตต์นะ แล้วก็ไอ้ตู้นี่คู่กันก็จะเป็นอะไรนะยูโรยูโรอะไรเนี่ยผมอ่านไม่ออก น่าจะประมาณนั้น นะ แล้วก็ตู้น้ำตาลตู้น้ำตาลก็จะเป็น คานี้นะ แต่อันนี้จะเป็นเอ่ออะไรไอ้มรกต Mark Two ไอ้นี่คันนี้อะไรไม่รู้ไอ้ ที่ว่าสติกเกอร์มันฟ้าๆนะ แล้วก็ mid low ผมจะใช้เป็นอบอ้อมนะอบอ้อมสี่ร้อยวัตต์ นะ ไอ้นี้ก็จะเป็นดอกรถยนต์นะ เดี๋ยวต้องมา test ดีว่ามัน สายมันเข้าไหมนะเรายกมา ไอ้อันนี้ไม่รู้ไม่รู้ว่ามันยี่ห้ออะไรมันไม่มีสติ๊กเกอร์ไม่มีอะไรบอกเลย มันเป็นดอกทดแทนนะเพราะว่า ปกติจะใช้ P นะใช้ P Audio แต่ว่า P Audio ขาดไปแต่สงกรานต์แล้วนะสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับ แหลมที่ใช้ก็จะเป็นนี่ ไอ้เขาเรียกอะไรแหลมตองแปดใช่ไหมเป็นของอันนี้ไอ้ เอ็น พี อี เอ็น พี อี นะครับ เสียงกลางก็จะเป็นอ่า สิบสองนิ้วอ่า เอ็ม เอส นะครับ เอ็ม เอส นะข้างบนก็จะเป็นแหลมหกนิ้วของอบอ้อมนะ ก็ประมาณนี้นะครับ อาร์ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ตู้บ้านๆเนาะ เออ แล้วก็บ้านๆนะ ธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะก็ ขอบคุณนะ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ